พระ จับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองขุดดินดาหญ้า กินข้าวทุกเวลา เละเทศแหล่เทศเสียงเล่นการพนันหรือพวกเอาเครื่องรางของขลังออกขายเป็นพุทธพาณิชย์ พระกลุ่มนี้ เป็นการถือว่าเป็นพระประมาทหลักธรรมหลักวินัยพระทำเครื่องรางของขลังขายทำเครื่องรางของขลังขายพวกนี้ถือว่าอวดอุตริมนุษยธรรมหลวงปู่เทศอย่างนี้ พระพุทธเจ้ายิ่งฤทธิ์มากพระสงฆ์ยิ่งฤทธิ์มากไม่เห็นว่าพระองค์ทำหลวงปู่เลยว่าอย่างนี้แล้วก็พระที่ไปผิดธรรมผิดวินัยนี่พระพุทธเจ้าพระสงฆ์ทรงห้ามอสรพิษนะห้ามนะห้ามพระทุกรูปห้ามพระทุกรูปรับเงินทองด้วยมือ ห้ามจับจ่ายใช้สอยเงินทอง ถ้าจำเป็นต้องรับต้องให้ไวยาวัจกรของรับที่เป็นอุบาสกาเป็นผู้รับให้ เวลาใช้จ่ายก็มีไวยาวัจกรของวัดคืออุบาสกาเป็นผู้ใช้จ่ายให้เห็นไหมห้ามขุดดินดาหญ้าห้ามผ้าของเขียวเพราะในนั้นก็จะมีตัวสัตว์และมีพวกไอ้ พวกไอ้ภูมิเทวาพวกภูมิหรือพวกวิญญาณต่างๆอยู่อาจจะไปสับคอเขาขาดแขนเขาขาดอยู่ในดินในหญ้าในอะไรเนี่ยพระเจ้าพระองค์ทรงห้ามหมดแต่พระเราไม่ฟัง ดูพี่นาดูนะแต่หลวงปู่ไม่เคยถามพระอาจารย์พินิจเลย หลวงปู่ไม่เคยขุดดินดาหญ้าไม่เคยผ้าของเขียวไม่เคยจับเงินจับทองใช้จ่ายเงินทองมาอยู่ที่นี่หลวงปู่จึงรับบอกอาจารย์พินิจว่านี่เดี๋ยวนี้หลวงปู่รับแล้วนะแต่รับด้วยใบภาวนารับด้วยไวยาวัจกรวัดรับตามธรรมตามวินัยที่พระเจ้าทรงบัญญัติถ้าจำเป็นต้องรับต้องมีไวยาวัจกรของวัดไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้รับให้ถ้าจำเป็นต้องใช้จ่ายมีไวยาวัจกรของวัดเป็นผู้ใช้จ่ายให้ หลวงปู่ก็จะถามลูกหลานน่ะถ้าเราไม่รักษาใครจะรักษา ประเทศชาติเรานี่ถ้าทุกคนเนี่ย เคารพกฎหมายรับรองไม่ทะเลาะกันพระเราถ้าเคารพหลักพระวินัยเคารพพระพุทธเจ้าไม่ทะเลาะกันนะลูก ดูเข้าใจไหมถ้าพระเคารพพระพุทธเจ้าจ้างก็ไม่กล้าผิดธรรมวินัยหรอกลูกนะเพราะเชื่อว่าบุญมีบาปมีหลวงปู่ไปเที่ยวนรกมาแล้วนะลูกนะนรกขุมไหนหลวงปู่จะไม่เห็นน่ะหลวงปู่ไปเที่ยวมันไม่ไปฆราวาสโน่นน่ะเรื่องของพวกนี้ไม่สบายเลยนั่นไม่ต้องไปพูดถึงเรื่องอื่นหรอกลูกน่ะนรกขุมไหนล่ะนั่นที่หลวงที่ที่หลวงปู่สงสัยหลวงปู่ไม่ได้สงสัยนรกเป็นไปตามนั่นจริงเวลาไปเที่ยวเราไม่ต้องไปเที่ยวทุกขุมหรอกแต่เราไม่สงสัยว่าแต่ละขุมเป็นยังไงอ่ะหลวงปู่ไปดูขุมสองขุมหลวงปู่ก็จะอ้วกแล้วเนี่ยมีแต่พวกสัตว์นรกเต็มอยู่นั่น ก็คนเรานี่แหละก็พระเรานี่แหละพระจับเงินจับทองตกนรกหมด หลวงปู่เห็นอยู่นั่นพวกพาไปพูดให้ฟังพระขุดดินยาดาญาตกนรกหมดเอ้ามาพี่นาดูดูที่ลูกเนี่ยและไอ้พระพวกไอ้นี่เนี่ยพวกเล่นสีกาไอ้พระพวกไอ้กินเหล้าเมาสุราพระที่กินข้าวเมื่อตะวันคล้อยบ่ายไป จนจนที่บอกว่าเหมือนกับทางโลกเขานั่นแหละพระไม่มีศีลไม่มีธรรมพวกนี้เนี่ยหลวงปู่เห็นจะตกนรกหมดในนรกขุมนั้นที่หลวงปู่ไปนั่นน่ะเฉพาะขุมเดียวนี่พระกับเณรกับอุบาสกาเยอะที่สุด